เมื่อก่อนผมมีฉายายักษ์ครับเพราะว่าผมเป็นคนตัวใหญ่ไปไหนก็เด็กก็เรียกว่ายักษ์มาแล้วอะไรเงี้ยไตวาย กินยาน่าจะวันหนึ่งก็10 กว่าเม็ดได้ครับแอดมิดเลยครับคนแถวบ้านผมปั่นจักรยานแล้วอยู่ดีก็วูบลงไปแต่คือว่าคนนั้นก็เสียชีวิตเส้นเลือดในสมองแตกเราก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้นเราไม่อยากกินยาตลอดชีวิตนะพี่เนาะ สวัสดีครับผมชื่อธวัชชัยนะครับวันเอเลาะชื่อเล่นว่าโตครับตอนนี้อายุ30 ปีครับพนักงานออฟฟิศครับก่อนหน้าอยู่ที่148ครับปัจจุบันอยู่ที่90ครับลดลงไป58กิโล58กิโลครับ
สุดยอดมาก
ผมเป็นโรคประจำตัวก็คือเป็นความดันเป็นเบาหวานแล้วก็เป็นโรคเกาต์
ครบเลยนะ
ใช่ คือผมเป็นตั้งแต่เด็กเลยครับถ้าจำไม่ผิดคือต้องไปหาหมอประมาณน่าจะเริ่มทำงานก็ประมาณ20กินยาคือหมอให้มาก็คือเป็นถุงครับน่าจะวันหนึ่งก็10 กว่าเม็ดได้ครับมีทีนึงก็คือแบบไม่สบายแล้วไปหาหมอความดันขึ้นไป200แอดมิดเลยครับก็น่าจะไม่ต่างกับ150อะไรประมาณนี้ครับก็คิดว่าแบบใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอยากกินอะไรก็กินอยากไปไหนก็ไปจุดเปลี่ยนสำคัญน่าจะเป็นคนแถวบ้านผมเขาก็แข็งแรงปกตินะพี่ปั่นจักรยานอะไรเงี้ยครับแล้วอยู่ดีก็วูบลงไปล้มลงไปแต่คือว่าคนนั้นก็เสียชีวิตคือมารู้ว่าคือคนนั้นอะที่เสียชีวิตอะเขาเป็นความดันสูงที่เขาเสียเพราะว่าเส้นเลือดในสมองแตกเราก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้นเราไม่อยากกินยาตลอดชีวิตนะพี่เนาะ
แล้วก็คิดว่าไม่ฉันจะไม่เป็นอย่างนี้
ใช่ก็อยากเป็นครับไม่อยากกินยาแล้วอะไรเงี้ยอยากอยู่กับแม่ไปนานๆอยากอยู่กับหลานไปนานๆเนี่ยก็ตัดสินใจไปผ่าเลยผมไปผ่าผมก็ไปคนเดียวไปหาหมอคนเดียวแต่คือที่โรงพยาบาลคือดูแลดีครับดูแลดีมากผมใช้สิทธิประกันสังคมใช้สิทธิประกันสังคมค่า BMI ต้องเกิน 37.5
ซึ่งตอนนั้นก็เกินละ
น่าจะ40เลยครับรอบเอวผมน่าตอนนั้นน่าจะประมาณ52ครับก็ศึกษานะครับก็เข้ากลุ่มไลน์ก็อยู่ในกลุ่มก็ไปแฝงตัวอยู่ในกลุ่มสักพักนึงจนแบบว่าเห็นเขารีวิวกันเห็นเขาแบบทำกันแล้วมันได้ผลจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่ไม่อยากกินยาแล้วก็ไม่อยากเป็นโรคอะไรเลยไม่เป็นเลยครับผมเป็นคนตัดผมสั้นนะเนาะพี่เนาะมันก็เลยแบบไม่รู้ว่ามันร่วงมันจะเยอะขนาดแบบเป็นกองหรือเป็นกระจุกไหมมันก็อาจจะมีร่วงครับตอนที่แบบตอนนอนอะไรเงี้ยแล้วก็เล็บบางผมตัดเล็บตลอดผมเลยไม่รู้ว่ามันบางผมก็ไม่เคยต่อเล็บไม่เคยทาสีเล็บเงี้ยก็เลยไม่รู้อ่ะเหมือนกับแบบกินได้น้อยลงเป็นปัญหาไหมหมอสั่งให้กินอะไรผมก็กินนะก็ไม่ได้มีแบบแหวกมากหรือว่าอะไรอย่างนี้มั่ง14 วันแรกก็นมใช่ไหมครับนมทางการแพทย์ก็กินผมตอนแรกผมเป็นคนคิดว่าแบบผมเป็นคนกินนมเก่งอ่ะก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันสบายนะ14 วันสบายพอเวลาผ่านไป3 วันมันก็รู้สึกแบบ มันไม่สบายนะแต่คือเราก็ต้องทนวันละแก้วก็พยายามกินให้ครบ14 วันหลังจากนั้นก็เป็น อาหารอ่อนใช่ไข่ตุ๋นไข่ต้มเราก็เลือกที่จะทำเองหรือบางทีถ้าเรามาทำงานก็ซื้อเซเว่นมันกินได้ง่ายหรือบางทีซื้อมาก็กินไม่หมดเลยนะประหยัดค่าอาหารไปเยอะครับแต่ก็เสียตังค่าเสื้อผ้า
ไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ย
รองเท้าผมว่าก็ลดนะน่าจะประมาณ 5XL ตอนนี้ XL
ใช่ แล้วคุณผ่าตัดไปแล้ว14 วัน แอดมิดอีกรอบ
ผมกินน้ำน้อยครับเลยทำให้ไตวาย โชคดีที่วันนั้นคือเป็นจังหวะว่าหมอนัดพอดีครับคือผมเป็นความดันเบาหวานแล้วก็เป็นเกาต์ใช่ไหมครับก็จะมีหมอในโรงพยาบาลเขาก็จะควบไปด้วยกับการผ่าตัดกระเพาะเราก็ไปหาเขาก็คือตรวจเลือดอะไรเงี้ยครับพอผลเลือดออกมาคือเหมือนกับเราเป็นขาดน้ำอะพี่ไตวายต้องนอนโรงพยาบาล1คืนนะพี่หมอโยโกะก็บอกว่าให้เรากินน้ำเยอะๆให้ได้ 1.5 ลิตรต่อวัน
ตอนแรกเราไม่เชื่อ
ไม่เชื่อครับมันมีความรู้สึกแบบเราไม่ได้กินมันคงไม่เป็นไรหรอกนะพี่เนาะโชคดีโชคดีสำหรับคนที่ผ่าตัดไปแล้วนะครับก็ให้กินน้ำเยอะๆนะครับมีเวลาว่างก็จิบนะครับพยายามกินให้ได้ติดต่อก็จะเป็นใน LINE แอดของหมอเลยโดยตรงนะครับหรือว่าจะโทรหาหมอโดยตรงก็ได้ครับเพราะว่ามีคนรับตลอดแล้วก็บริการดีครับถ้าย้อนกลับไปได้นะผมอยากจะผ่าตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคเนี่ยที่มันยังไม่อ้วนขนาดนี้นะพี่แต่ถามว่าทำตอนนี้มันรู้สึกแบบเหมือนเป็นชีวิตใหม่เลยนะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะจากแต่ก่อนเราคิดว่าแบบจะใช้ชีวิตไปเถอะเป็นยังไงก็เป็นกินยาก็กินแต่ตอนนี้คือแบบว่ามันไม่ใช่แล้วมันเป็นผมคนใหม่แล้วมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็กล้าที่จะแบบเจอผู้คนกล้าพูดคุยกับผู้คนมากขึ้นแล้วแต่จะตัดสินใจนะแต่สำหรับผมคือถ้าคุณตัดสินใจได้ไวคุณก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไวกว่าคนอื่นหรือว่าการใช้ชีวิตของคุณนะมันก็จะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งคือแบบทำให้คุณมีความรู้สึกแบบหล่อขึ้นหรือว่าถ้าคนที่อยากดูดีก็อาจจะดูดีขึ้นนะแบบผมอะไรอย่างเงี้ยศึกษาก่อนนะครับแต่ถ้าดีที่สุดก็ต้องเป็นของ Doctor Yoko นะครับ เมื่อก่อนผมมีฉายานะครับที่เด็กๆเรียกผมว่าไอ้ยักษ์ครับเพราะว่าผมเป็นคนตัวใหญ่ไปไหนก็เด็กก็เรียกว่าไอ้ยักษ์อะไรเงี้ยครับยักษ์มาแล้วอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกแบบตลกนะ
ตอนนี้เรียกว่าอะไรหน้ายักษ์หน้ายักษ์แทน
ไม่ ถ้าผ่าตัดกระเพาะผมเลือก Doctor Yoko ครับ